ไมโครซีเมนต์คืออะไรนะครับ สามารถทำเองได้ไหม ต่างกับปูนฉาบทั่วไปยังไง อายุการใช้งานเป็นยังไง ความคุ้มค่าในการเลือกใช้ไมโครซีเมนต์ ความรู้เบื้องต้นที่ควรจะรู้เกี่ยวกับไมโครซีเมนต์
มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 100,000 sub ด้วยกันนะครับ
ถามตอบกับช่างหมูกับวัสดุไมโครซีเมนต์ ตัวไมโครซีเมนต์คืออะไรนะครับ ตัวไมโครซีเมนต์เนี่ยก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เป็นตัวซีเมนต์ที่มีขนาดที่เล็กลง เราเลยเรียกว่าไมโครซีเมนต์ โดยที่ไมโครซีเมนต์เนี่ยจะมีส่วนผสมของโพลิเมอร์ต่างๆ อยู่ในเนื้อเนี่ยมากมายนะครับโดยเป็นสูตรของทาง CONCRETE DECOR ของเรา หลักๆเลยเนี่ยเคมีที่สำคัญที่สุดในตัวนี้ก็คือซิลิคอน ซิลิคอนก็จะทำหน้าที่เป็นเสริมความแข็งแรงให้กับตัวไมโครซีเมนต์ตัวนี้ให้สามารถฉาบบางได้ 2-4 มิล รวมไปถึงฉาบได้ตั้งแต่พื้นผนังแล้วก็ฝ้าเพดาน ยังยึดเกาะได้หลากหลายวัสดุด้วย รวมไปถึงการยึดเกาะบนผิวที่ยากในการยึดเกาะเช่นกระเบื้องวีว่าบอร์ดสมาร์ทบอร์ดก็สามารถใช้ฉาบบางตัวนี้ลงไปได้ และยังสามารถทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่สัญจรของคนเดินไปมาหรือใช้ชีวิตประจำวันได้เลยภายในบ้านนะครับ เป็นที่นิยมอย่างมากคือฉาบบนผิวเคาน์เตอร์ครัวต่างๆ ก็สามารถทำได้ เพราะว่าไมโครซีเมนต์ตัวนี้มีความแข็งแรงที่สามารถทำให้บางแต่ทนมากๆได้นั่นเอง ตัวไมโครซีเมนต์ต่างกับปูนฉาบทั่วไปยังไงครับก็อย่างแรกเลยที่ต่างกันก็คือ วัสดุที่ใช้ในการฉาบเนี่ยเราสามารถฉาบบางได้ ซึ่งปูนทั่วไปเนี่ยถ้าอยู่ดีๆเราไปฉาบเลยแบบผิวบางเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสมกับการฉาบอยู่แล้วเพราะการยึดเกาะก็ไม่ได้ความแข็งแรงก็ไม่ได้นะครับตัวไมโครซีเมนต์เนี่ยการใช้งานเนี่ยมันจะง่ายกว่า แล้วก็ใช้งานที่แตกต่างกว่า ก็คือแค่ตัวมีเป็นผงอยู่แล้วเราก็เติมน้ำตามสัดส่วนสูตรที่เรามีครับจากนั้นก็สามารถที่จะฉาบบางบนผิวต่างๆ ได้เลย โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าการยึดเกาะนั้นจะไม่ดีจะไม่แข็งแรงเหมือนปูนทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มีโพลิเมอร์ซิลิคอนที่อยู่ในนั้นที่สามารถที่จะมีความแข็งแรงและการยึดเกาะสูงมากๆ ก็เลยสามารถที่จะฉาบบางได้ ซึ่งปูนทั่วไปไม่สามารถจะทำได้อย่างนี้ อย่างหนึ่งเลย การฉาบบนกระเบื้อง เราไปซื้อปูนทั่วไปเนี่ยมาฉาบบนผิวกระเบื้องทับไปเลยได้ไหมก็ไม่ได้นะไม่มีปูนตัวไหนที่ซื้อมาจากร้านแล้วก็ฉาบทับไปบนผิวกระเบื้องได้เลย แต่เจ้าตัวไมโครซีเมนต์เนี่ยมีการยึดเกาะที่สูงมากๆ ก็เลยสามารถที่จะฉาบไปบนผิวกระเบื้อง แล้วหนาเพียงประมาณไม่เกิน 4 มิลเนี่ยก็สามารถจะเป็นผิวที่อยู่ในห้องน้ำทนน้ำทนแรงขูดขีดใช้เป็นพื้นเดินในห้องน้ำได้สบายไม่ต้องกลัวความชื้นด้วย อันนี้คือข้อแตกต่างเลยเรื่องของการฉาบบางที่เหนือกว่าทุกปูนที่มีปกตินั่นเอง ไมโครซีเมนต์สามารถทำเองได้ไหมก็ช่างหมูจะตอบแบบนี้นะครับ การใช้ไมโครซีเมนต์เนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านหรือว่ามีความรู้ด้านช่างเรื่องงานฉาบเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถต่อยอดเอาตัวนี้ไปทำเองได้เช่นกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนหลักๆเลยมีทั้งหมดประมาณ 6 ขั้นตอนนะครับ เริ่มจากการขัดผิวให้เรียบ แล้วก็เคลือบตัว dilute ซิลิโคนเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นการจบขั้นตอนทั้ง 6 ขั้นตอน ก็ฟังดูไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ขั้นตอนไม่ได้ซับซ้อนมาก ซึ่งเราก็มีคลิปที่สอนวิธีทำให้หมดอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นซื้อไปทำเองได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สิ่งสำคัญในการทำเองเนี่ยฝึกในการใช้ให้ชำนาญหรือต้องทำให้เก่งหน่อยก็คือเรื่องของการใช้เกียงฉาบหลักๆของไมโครซีเมนต์ตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญเรื่องของการฉาบ จะทำให้เรียบเนียนสวยเนี่ยก็คือใช้ skill ของช่างในการฉาบทั้งหมดเลย เพราะงั้นอาจจะเป็นเจ้าของบ้านที่ซื้อไปทำเองแล้วยังใช้เกียงไม่เก่ง อาจจะซื้อไปแล้วอาจจะต้องฝึกเล็กน้อยนะครับ ฝึกในการฉาบดูคลิปแล้วก็ทำมือทำฉาบตามอย่างเงี้ยก็สามารถฝึกได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับไม่ได้ยากมาก เพราะว่าตัวไมโครซีเมนต์มีความลื่นมือฉาบง่ายกว่าปูนปกติอยู่แล้ว ก็เลยทำเองถึงจะไม่เก่ง ยังไม่เคยใช้เกียงฉาบมาก่อน ก็สามารถเริ่มที่จะฝึกทำเองได้แน่นอนครับ ไมโครซีเมนต์ทนไหมอายุการใช้งานเป็นยังไง ก็จะตอบแบบนี้นะครับ ตัวไมโครซีเมนต์เนี่ยมีความแข็งแรงจากโพลิเมอร์ต่างๆที่เติมลงไปอย่างตัวซิลิคอนเนี่ยเพราะงั้นความแข็งแรงเนี่ยอายุก็จะเริ่มต้นที่ 5-10 ปีนะครับเพราะงั้นการที่เราจะฉาบไปแล้วในพื้นที่ผิวต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย ถ้าเราเป็นพื้นบ้านที่มีคนเดินตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนว่าอายุการใช้งานก็จะมากถึง 5-10 ปี การซ่อมบำรุงเนี่ยก็สามารถทำได้เป็นจุดๆนะครับสมมุติว่าเราใช้งานไป 5 ปี 10 ปี แล้วบางจุดมันมีการแตกร้าวหลุดร่อนจากการของตกใส่ทำอะไรต่างๆที่พื้นมันเสียหายเนี่ยเราซ่อมเฉพาะจุดตรงนั้นได้นะครับไม่ต้องรื้อทั้งหมด ความแข็งแรงคงทนต่อมาเรื่องของการอยู่ในพื้นที่เปียกนะครับพื้นที่เปียกหรือต้องตากแดดตากฝนตัวนี้ก็มีตัวเคลือบที่ใช้คู่กับตัวไมโครซีเมนต์อยู่แล้วทำให้เวลามันโดนน้ำแช่น้ำอยู่ตลอดเวลาหรือห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวความชื้นเชื้อราต่างๆเนี่ยก็ไม่มีมาเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะมีตัวเคลือบแล้วก็ตัวมันเองที่มีซิลิคอนผสมเนี่ยไม่สามารถจะฝังตัวลงในผิวไมโครซีเมนต์ได้นะครับภายในภายนอกตากแดดตากฝนใช้ได้ทนแน่นอนครับ ไมโครซีเมนต์ต่างจากปูน loft หรือปูนขัดมันที่ช่างทำทั่วไปอยู่ปัจจุบันต่างกันยังไง ในเรื่องของดีไซน์นะหลักๆเลยคือตัวไมโครซีเมนต์เนี่ยเข้ามาช่วยงานดีไซน์ให้มันมี feeling ที่ดีกว่าปูนทั่วไป คือปูนทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยเวลาฉาบเป็นสไตล์ loft หรือสไตล์ modern ต่างๆเนี่ยให้มีความ feeling แบบที่ไมโครซีเมนต์ทำเนี่ยแน่นอนว่าไมโครซีเมนต์มีความเหนือกว่าอย่างในทุกๆด้านนะครับเรื่องของ feeling เวลาเราฉาบไปแล้วเนี่ยความ smooth ตาที่สามารถกำหนดได้แม้กระทั่งความกระดำกระด่างของตัวการลงเกียงต่างๆเนี่ยตัวไมโครซีเมนต์จะทำได้ดีกว่าในทุกๆด้านเรื่องของความ smooth ถ้าเป็นปูนดิบปูนขัดมันที่เราจ้างช่างทั่วไปก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับรูปแบบที่เป็น feel แบบ หนักๆหน่อย loft ๆหนักๆมีรอยเกียงหนักๆนะครับซึ่งมาเทียบกับรูปนี้ ไมโครซีเมนต์ก็จะให้ความ feeling ที่ smooth ตาเวลาเรามองไปแล้วมันจะนวลๆตามากๆแล้วครับเรื่องของดีไซน์เนี่ยแน่นอนว่าพวกแบบอยากได้ feeling แบบนี้เนี่ยตัวไมโครซีเมนต์เนี่ยจะทำได้ตามที่พวกแบบดีไซน์ออกมา แต่ว่าเราจะไปกำหนดให้ช่างเนี่ยไปซื้อปูนทั่วไปมาฉาบ หรือตอนที่เขาฉาบขัดมันปกติแล้ว อยากจะให้ช่างเนี่ยควบคุม feeling ของตัวผนังเนี่ยให้มันมีความ smooth ตาแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าปูนทั่วไปหรือปูน loft ปัจจุบันในท้องตลาดทำไม่ได้อย่างไมโครซีเมนต์แน่นอนนะครับเพราะว่าเรา test มาหมดแล้วเราถึงได้ผลิตตัวไมโครซีเมนต์ตัวนี้ออกมา เพื่อให้ช่างเอาไปใช้แล้วตอบโจทย์กับ interior มันยังรวมไปถึงการฉาบในพื้นที่อื่น ๆ ที่ปูนทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้นะที่บอกก็คือเคาน์เตอร์ครัวถ้าต้องการดีไซน์เฉดสีที่ ตั้งแต่พื้นเคาน์เตอร์ไปถึงผนังเนี่ยให้อยู่ในกรอบที่สวยงามนวลตาเหมือนกันเนี่ยไมโครซีเมนต์จะควบคุมตัวนี้ได้ทั้งหมดได้ตามต้องการของผู้ออกแบบและก็ถูกใจเจ้าของบ้านมากๆครับ ความคุ้มค่าในการเลือกใช้ไมโครซีเมนต์ความคุ้มค่าในการเลือกใช้ไมโครซีเมนต์ก็จะตอบแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยข้อ 1 เรื่องของการตอบโจทย์งานดีไซน์นะครับแน่นอนว่าตัวนี้เราเอามาใช้ในการตอบโจทย์ตามพวกแบบว่าอยากได้ผิวผนังแบบสไตล์ loft ที่มีความนวลตาบางๆนะครับทั้งพื้นทั้งผนังเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยแน่นอนว่าตัวนี้จะควบคุมในการทำงานเนี่ยให้ได้ตรงตามพวกแบบได้มากที่สุด ซึ่งก็ถ้าเป็นปูนทั่วไปเนี่ยอาจจะควบคุมตรงนี้ค่อนข้างยาก อย่างแรกเลยคือการตอบโจทย์งานดีไซน์มีความคุ้มค่ามากกับเงินที่จ่ายเวลาเราจ่ายเงินออกไปแล้วเนี่ยเราได้งานถูกใจทั้งตรงตามแบบของพวกแบบแล้วก็ถูกใจเจ้าของบ้าน ต่อมาเรื่องของความคงทนครับความคงทนคือเรื่องของการฉาบได้หลากหลายพื้นที่ สามารถเอาไปช่วยแก้ไขปัญหางานหรือสร้างงานใหม่ๆได้ อย่างเช่นแก้ไขปัญหาเรื่องกระเบื้องมามีพื้นที่กระเบื้องในห้องน้ำที่อาจจะไม่ได้เก่ามากแต่อยากเปลี่ยนดีไซน์ เราไม่ต้องรื้อกระเบื้องออกก็ประหยัดงบในการรื้อกระเบื้อง เราสามารถฉาบทับทั้งกระเบื้องไปเลยทั้งพื้นแล้วก็ผนังแล้วก็รวมถึงฝ้าด้วย ก็ใช้ในพื้นที่ห้องน้ำได้ ก็คือตอบโจทย์เรื่องการใช้งานในความคงทนในพื้นที่ที่ยากๆ แล้วก็ไม่ต้องรื้อกระเบื้องออกตรงนี้ก็สามารถฉาบทับได้ พื้นที่นั้นมีคนเดินเยอะ หรือเป็นพื้นที่ที่คนสัญจรไปมา ถ้าเป็นปูนทั่วไปอาจจะไม่ได้ความแข็งแรงเรื่องนี้ เพราะว่าตัวนี้มันไปตอบโจทย์เรื่องของการฉาบบาง ซึ่งถ้าปูนเดิมเนี่ยผิวเดิมเนี่ยมันผิวไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แล้วเราเอาตัวอื่นไปฉาบ แล้วมันไม่ได้เสริมความแข็งของผิวเดิมให้แข็งแรงขึ้นเนี่ยมันจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งไมโครซีเมนต์ก็จะไปช่วยตรงนี้ในการฉาบผิวเดิมเนี่ยให้มีความ smooth ตาสวยขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นใช้ภายนอกได้ ตอบโจทย์เรื่องของราคาที่จ่ายไปแน่นอน การรับเหมาต่อตารางเมตรราคาจะสูง แต่ได้งานที่มีคุณภาพ และก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าและเจ้าของบ้านตรงประเด็นมากที่สุด ตัวนี้น่าจะคุ้มค่าในทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายแน่นอนครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Q&A ตัวไมโครซีเมนต์นะครับช่างหมูก็มาตอบให้ความรู้เบื้องต้นที่ควรจะรู้เกี่ยวกับไมโครซีเมนต์ตอบให้ครบแบบครอบคลุมที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนพี่ๆช่างนะครับอยากจะรู้เกี่ยวกับไมโครซีเมนต์มากกว่านี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวช่างหมูจะมาอ่านแล้วก็ตอบให้ในคอมเมนต์ก่อนเลย การทำคลิปต่อๆไปก็จะรวบรวมคำถามนั้นทั้งหมดนะครับเอาไปทำคลิป Q&A เกี่ยวกับไมโครซีเมนต์หรือเรื่องอื่นต่อให้นะครับผมวันนี้ก็จบการ Q&A ตัวไมโครซีเมนต์ไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่างหมูครับ
เราศูนย์รวมนวัตกรรมตกแต่งคอนกรีตครบวงจรด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปีในการผลิต จำหน่าย รับเหมา และการสอน เรามีความเชี่ยวชาญในการพิมพ์ลาย ลอกลาย ขัดเงา และการตกแต่งผนัง ไม่เพียงเท่านั้น เรายังมีสินค้าสำหรับสาย DIY มากกว่า 100 รายการ เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะความรู้และอาชีพ โดยมีคอร์สอบรมเกี่ยวกับคอนกรีตด้านต่างๆ และยังมีบริการรับเหมาที่ครอบคลุมทุกขั้นตอน หากต้องการดูสินค้าจริงๆ มาชมได้ที่โชว์รูมตึกหนังสือ CDT ที่พระราม 2 พบกับทีมผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยแนะนำตลอดการเยี่ยมชม คุณสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา หรือดูรีวิวผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของ CONCRETE DECOR THAILAND มีคลิปมากกว่า 300 คลิปให้ท่านได้เลือกชม สามารถสั่งซื้อสินค้าทาง Shopee หรือ Lazada หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์หรือ Facebook ได้ตลอดเวลา พวกเรายินดีให้บริการครับ
CDT ผลิตขายรับเหมาสอน Polishing พื้นสแตมเขาก็สอน ช่างฝีมือดี อุปกรณ์ดีเลือกตกแต่งไม่เป็นสองเพราะที่นี่เขามีของ CDT ผลิตขายรับเหมาสอน งานตกแต่ง DIY ก็มีของทำเองง่าย